สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ผมมี
กินหยังอันนี้นะ
นี่
สบายดีป้าลุงเพิ่นนี่ล่ะ
สบายดีป่าลุง
นะ
ได้ไหมลูกหลาน
สบายดีป้าลุงเพิ่นก็อีล่ะ
ไม่ค่าได้ลูกหลาน
เพียง
ช่วยลูกหลานช่วยลูกหลานไหม
เอาละแม่อีล่ะ
สบายดีป่าลุง
อืม <laughs> โธ่ไปดำนาบ่มื้อนี้กะไปดำน้ำละเบ้าบ่มื้อนี้กะอีล่ะหึโอ้อีหล่าก็ได้ย้อนอีกได้ไปดำนาอีกบัดนี้เนาะ
ปินมาแล้วนั้นสบายดีพี่น้อง
แน่ลืมปิ้นกล้องใส่อีแม่กี้เนาะ <laughs> ไม่เท่าไปใช่ไหมจ๊ะ
กินไหมขวดกินไหม
ฮะ
ไปขวดนี่นะ
เออ
เสร็จแล้ว
เนี่ยพี่สาวเพิ่นยังอยากเห็นอยู่เนาะอันพี่สาวทางอันประเทศนิวซีแลนด์เนาะอยากเห็นน้องๆอยู่ตัวแสบเด้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องมาข้าวกัน
ขัวลาบไก่พี่น้องเอ้ยนี่ต้มมาม่าเนาะอาหารโปรดของเด็กๆสองคนนี่ดอกอันนี้นะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็กินเนาะบางบางทีก็กินพี่น้องแต่ว่าเด็กๆนี่มักแห้งขนาดเนาะมาม่านี่มี
บอกกินบ่เขาล่ะ
แต่ว่าบ่เดี๋ยวนี้
คือบ่กินข้าวอีหล่ะไม่เท่าเขามากินแล้วพี่น้อง
ตัวนั้นนั่น
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำเด้อเอาอะไรจ้ะเอาอะไร
มืออุ้มยากนะ
ข้าวน้ำ
เราถามว่าไทยเอาบอกไอ้บอกเราสบายดี
ลูกหลากันยาก
นี่แหละ
เจ้าคือบ่กิน
เสื้อนี่กับชิโร่เทียม
บัดจะได้
อ๋ออาจสิมีเสียงอันทีวีพร้อมเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะอันมันก็คือสิบ่ได้เข้าดังปานใดดอกเนาะพี่น้องว่าเราก็เปิดเสียงค่อยๆนึงข้าวแลงพี่น้อง
เอาบอกนี่ไปสิเลิกไปน้ำบาดนี่ไปขี่เด้
ขึ้นเลยเหรอ
มื้ออื่นก็บ่ได้ดำนาดอกพี่น้องมื้ออื่นวันพระเนาะวันพระนี่คือสิบ่ได้ดำดอกอยู่เรือนพี่น้องแบบบ่ได้ดำบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ วันพระเป็นมื้อพักพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นาก็บ่ได้ดำเนาะ คือบ่บ่วงสดจุบเจืออีหล่ะ หึ คือบ่บ่วงสดจุบเจือ ปิดมาเนาะสิถ่ายรูปให้นี่ ปิดหน้ามาเนาะ
นั่งมา
เยอะละ
นั่งตะหม้อจุบเจือนี่อีหล่ะ
บ่
อันนี้บ้าน
อ่า
คือมานะ
บ่ เป็นคำประจำได้นี่พี่น้องเอ้ยบ่ บ่บอกหยังนะ
กัน
อันนี้
แต่ว่าบ่ให้ถือสากันเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ
เล็กน้อยบ้านนอก
<laughs> บาดบอกได้บาดบอกบ่ได้เนาะ
รู้จักที่เล็กน้อยบ้านนอก
แต่ผู้นี้นี่รู้จักความแน่ละพี่น้องเอ้ย บอกให้สบายดีป้าลุงเพิ่นก็สบายเนาะบ่ท่าสิบอกแหล้วเนาะบางที แต่ผู้นี้ก็ บอกกูมื้อพี่น้องอะก็เริ่มดีขึ้นอยู่
พอแล้วให้ลูกไปกินแล้ว มันเย็น กินได้แล้ว
สดคำใหญ่ๆนี่แม่อีหล่ะ ผักบุ้งคือบ่ขึ้นมาใส่ ฮะ
เบิดละ
เอากำ
เบิดแล้วบ่
มัน
ผักบุ้งเบิดแล้ว
กำหน่อยเดียวนะค่อย
กินลาบพริก
คั่วเอาก็
ทั้งคั่ว
อืม
มาออกมามา อันนั้นเราไปกิน
อยู่บนนอนเท่านั้นก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องบ่ให้ถือสากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันกินมันก็ไม่อยากมันไม่อยากมันไม่อยาก
กินน้ำไม่ล่ะมัน สนมากเลย
คือบ่กินกับข้าวอีหล่ะหึ
อืม มาจากไม่รู้ มาดำแม่แล้ว เอาก็คุยเราไปถึงบอก บอกว่าทันเลยดองมา
ไปเบิดแต่กัน
หืม มีหยังบ่เบิด
นี่ไง
อ้าวสดกินแล้วบ่เบิดกะ
อีแนวเอาซองทง
อ่า เอาหม้อทงเดียว
แต่ไม่หลาย
สักนิดเถอะ
ผมอื่น
หน่อยลูกกินมั้ง
อืมว่าสิซื้อเป็นแก๊สมาให้กะ เงินเบิดก่อนเมื่อวานนี้ก็ซื้อ ทีวีเบิด
เรากินข้าวค่ะ
ซื้อ แปลงรถอีกวานนี้เคย แปลงรถก็เบิดเป็นพันเนาะซื้อลีนซื้อน้ำมันเครื่องใส่ ชิ้นมันแตก รถไถ ร้าน
เพื่อผมมากินน้ำ
มันไม่เพื่อนี่
อีหล่าดิอีหล่า
มาแต่เบิ่งหนัง
<laughs>
กองก้นครับ
เอ้าเจ้าคือบ่กินข้าวกินแล้วบ่
อืมกินแล้วไปดีพี่น้อง
<laughs> นั่งเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
อ้อมโต๊ะมึงนั่ง
<laughs> สอนกำลังเบิ่งทีวีพี่น้องเบิ่งโทรทัศน์เนาะ ทางฝั่งลาวก็เอิ้นโทรทัศน์พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นทีวีเนาะ โทร
เอาคนลาวไปเฮา ไปเฮาบ้านนอก
<laughs>
เพื่อนบ้านนอกไปเฮา
อืม ได้ทีวีมาค่าไฟก็เพิ่มขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เดือนหนึ่งเจ็ดแปดพันแล้วแม่แต่เก่า
อืมแปดพัน
ก็ไปสู่เบิ่งบ่ได้ดอกเนาะไปสู่เบิ่งบ่ได้กลางเว็นก็เข้าไปเบิ่งแล้ววะ
อืมไม่เบิ่งนะ
ไม่มีไผเบิ่งเนาะ ไปเฮ็ดเวียกนะ คันแม่นได้ตู้เย็นแฮ่งสิเปลืองนะค่าไฟเนาะ
เบิ่งให้มันกันเป็นกันมาคือ
หากหลังบ่อนก็บ่เปลืองเด้
เรานั่นนั่งเบิ่ง
มีตู้เย็นมีโทรทัศน์ก็
ตอนอยากมาเราเบิ่งตอนแรกเราคือคือ
เบิ่งนะเบิ่งยามแล้วก็เบิ่งเขาเนี่ยเบิ่ง
มันก็เนาะ แต่น้ำออกลูก
เบิ่งโลดแหล้วเพิ่นสิห้ามคันเอามาซื้อมาให้เบิ่งหั้นเนาะอยากให้เบิ่งอยากให้ได้หั้น เบิ่งโลดแหล้ว
อืมเบิ่งก็สองคืน
อืม ไปห้ามไผได้เบิ่งโลดล่ะ
แนวว่ามีตู้เย็นมันว่า
<laughs> บ่ ตู้เย็นยังบ่ได้
พอแหบแล้วมันก็เป็นวัดไปเทิงแดดดำน้
เบิ่งตอนนั้นเป็นเบิ่งให้บ่เห็นหยัง
ได้ตู้เย็นก็บ่ได้เฮ็ดกะแลมกินแล้วซุมโตก็บาดได้นี่
มันเสร็จจะอาบน้ำตาเขาว่า
ก็เดี๋ยวว่ามัน
น้ำตา
ำหูกับบ้างว่า
ไปเที่ยวเท่า
เพียงอีละ <laughs> สดปิ่นมาทางนี้นะทางกล้องนะ
นี่มัน
<laughs> สิกัดกินฮอดบ่วงก็แล้วบาดนี้ สิกัดกินฮอดบ่วงได้บ่อีล่ะหึ
เดียวไปเลย โอ้
เอาดู กินมาหน่ะดู
มักขนาดก็มีอยู่เว้ย
มัน
ไปเลยนิ่งกัน
ไม่กิน เนี่ยก็เลยกิน
วันนี้เราไปสิ
ไปนอนนะ นอนนะ
ก็น้ำอีกเรื่อง
นอนนาละสาวพี่น้องน้องนินบ่ได้เข้ามาเนาะ
สองคืนเลย
อ่าไปนอนเพิ่นสองคืนแล้ว
สองมันเหรอ
นอนนาละสาวบ่นั้นบ่นั้นไปเคยถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้อง พี่น้องเพิ่นคือสิเห็นอยู่เนาะ
กินนี่แหละ
เป็นยังไง
เอ้ายาอะไรบ่มีเถอะ อิ่มไว้ก็แล้ว
นี่ถึงนิด ข้าวทำไมกู ข้าวไม่มีหรอก
อืม ผู้ กินอิ่มจังเบิ่ง <laughs> อยากเบิ่งก็ได้ กินข้าวอิ่มก่อน <laughs> ตาจ้องใส่ก็แล้ว เบิ่งก็เบิ่งบ่ได้หลายดอกพี่น้องเด็กน้อยจักหน่อยก็หลับปะแหละคือคืนนี้ก็
รับเลยมันคือว่า
นอนให้นั่งเบิ่งเนาะ <laughs>
แต่เป็นโง่มักหัวหมอ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ในช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดี พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ลาคลิปนี้ละ
สบายดีพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีนะอีละลาคลิปนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเร็ว
สบายดี
อีละ
อย่าแค่นี้
อีละยังคากินอยู่เนาะเออ
แล้วมาลูก
สบายดีได้ไหมพ่อ
สบายดีป่ะลุง
เออพ้อกันคลิปหน้าโอ้อีหล่าคือว่าเป็นได้มื้อนี้ <laughs>